วันมหามงคลฤกษ์ ผมได้จัดพิธีบวงสรวง เจ้าพ่อเมืองผู้ก่อร่างสร้างเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นก็คือเจ้าพ่อโสมพะมิตร เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับบริษัทและลูกค้าธุรกิจในเครือของเถ้าแก่กี้ทั้งหมด ขอเชิญร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ครับ
ภูมิสถานได้โปรดอภิบาลประทานพรประทานโชคประทานชัยขอเบิกฤกษ์เบิกชัยในเบื้องต้นเพื่อที่จะได้เข้าในงานการพิธีบวงสรวงบูชาในครั้งนี้ด้วยเถิดพุทธเจ้าข้า สาธุปฏิบูชาณการบัดนี้เหล่าข้าพเจ้าจะได้ขออธิษฐานอโหสิกรรมต่อทวยเทพเทพดาเจ้าในการนี้ให้น้อมถวายในพื้นธรณีในภูมิสถานข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนในการขอขมาแห่งเทพยุดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าทุกๆพระองค์เจ้าในภูมิสถานณการนี้ข้าพเจ้าจะขอน้อมทูลเชิญแห่งองค์พระแม่ธรณีเจ้าได้โปรดเสด็จขึ้นมาเปิดมณฑลสถานงานพิธีเพื่อที่จะได้น้อมทูลเชิญเทพยุดาเจ้าได้เสด็จมาเป็นประธานเป็นสักขีพยานในงานการพิธีบวงสรวงบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บวงสรวงบูชารำลึกนึกถึงบรรพบุรุษในการนี้ขอบารมีแห่งเทพไทยพยุดาเจ้าเสด็จยังมณฑลสถานงานพิธี สาธุพระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยังเจ้าขา อยู่แล้วเจ้าขาเมื่อแม่มาอยู่แล้วลูกขอน้อมทูลเชิญพระแม่ธรณีเจ้าได้โปรดรับโภชนาอาหารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมทั้งเปิดธรณีให้ปวงเทพยุดาเจ้าได้เสด็จมาเป็นประธานในงานการพิธีบวงสรวงบูชาลำลึกนึกสรรเสริญโดยเจ้าภาพเจ้าศรัทธาคือคุณสราวิทย์สุรดลยชัยหรือเถ้าแก่กี้พร้อมญาติพี่น้องมารวมกัน ให้ในพิธีนี้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิดโอมศิวนารายณ์ลูกขอเบิกฤกษ์เบิกชัยขอท่านเท้าไทยสิ่งอันประเจ้าหน้าที่เตรียมดอกไม้ให้ประธานโปรยต้อนรับสายยานบารมีแห่งเทพพยุดาเจ้าในการบัดนี้ น้อมทูลเชิญคุณสราวิสุรดลยชัยหรือเถ้าแก่กี้โอยดอกไม้ต้อนรับสายยานบารมีเทพเสด็จยังมณฑลสถานงานพิธีเจ้าค่ะ พิธีเพื่อจะได้มีความ เสริฐณศิวนารายณ์ขอบารมีแม่พระธรณีจงเปิดธรณีณการบัดนี้อินทรีนวันตาสโนโอมะปติอินทราอินพรหมอินสะแม่ทั้งห้าพระองค์ขอจงมาประชุมห้อมล้อม ขอบารมีแม่พระธรณีจงเปิดธรณีณการบัดนี้ลูกจะทำการพิธีใดๆขอให้สำเร็จราบรื่นไปด้วยดีทุกประการ อีกทั้งพญายมในล่าทั้งหลายมาประชุมห้อมล้อมประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่เหล่าข้าพระเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในสาธุในการนี้เทพยุดาเจ้าได้เสด็จมาเป็นประธานในงานการพิธี องค์องค์ปฐมเอกบรมบูชาน้อมทูลเชิญองค์คณปฏิพิคเนศวรเจ้า ได้เสด็จลงมาเพื่อเหยียบในมณฑลสถานงานพิธีให้เป็นอันมหาศักดิ์สิทธิ์ ด้วยบารมีอิทธิฤทธิ์แห่งองค์พระพิฆเนศเจ้า ได้โปรดเสด็จยุรยาตาพร้อมกับทวยเทพพยุดาเจ้า อันมีพระแม่อุมาเทวีพระแม่ลักษมีพระแม่สุรัสวดี องค์พระศิวะพระนารายณ์พระวิษณุเจ้า ได้โปรดเสด็จยังมณฑลสถานงานพิธี พร้อมเราอมรินทร์อินทาเสด็จด้วยช่วยประทานพร กษัตริยเจ้าในสยามเชิญด้วยช่วยประสิทธิประทานพร ขอพระองค์ทรงเสด็จประสิทธิยังมณฑลสถานงานพิธีบวงสรวงบูชาเทพพยุดา
และเสร็จพิธีบวงสรวง ซึ่งเป็นวันมหาฤกษ์มงคลในรอบปี ผมได้มอบซองอั่งเปาที่เป็นเลขเบอร์ตอง ผมเก็บเอาไว้นานนับปีครับ นำมามอบให้กับเจ้าของแบรนด์ หรือว่าลูกค้าทั้งสี่แบรนด์ที่เชิญมาร่วมพิธีอันมงคลในครั้งนี้ อีกทั้งผมก็ได้มอบของนำโชคที่เป็นของที่ผมนำมาจากประเทศฮ่องกง เพื่อเป็นของสิริมงคลให้กับลูกค้าทั้งสี่แบรนด์ เป็นแผ่นทองเจ้าพ่อแชกงครับ และด้านหลังก็เป็น กังหันแชกงครับ เพื่อเป็นสิริมงคลการค้าขาย และการเจรจาต่อรองในการทำธุรกิจ การ ทำธุรกิจกับคู่แข่งเพื่อนำชัยชนะมาให้กับธุรกิจของตัวเองครับ เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจมอบให้กับลูกค้าทุกๆแบรนด์ในครั้งนี้ แล้วผมก็พาลูกค้านำสินค้าแบรนด์ของแต่ละท่านเข้าไปขอพรให้กับ องค์เจ้าพ่อสมพมิตร ซึ่งเป็น พ่อเมืองที่ก่อร่างจังหวัดกาฬสินธุ์มาเพื่อเป็นสิริมงคลให้ท่านได้รับรู้ถึงเจตนาและการตั้งใจทำพิธีบวงสรวงอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ ผมบอกเสมอครับว่า การบูชาเทวดาบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันต้องประกอบด้วยการลงมือทำอย่างจริงจังพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพื่อเป็นของประกอบในการสู่ความสำเร็จในธุรกิจครับ อยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและรับสิริมงคลด้วยกันครับ